สวัสดีนะครับน้องๆม.3 ที่กำลังขึ้นม.4 นะหรือม.4 ที่กำลังจะขึ้นม.5 นะครับวันนี้นะครับพี่หนึ่งมีเรื่องที่อยากจะคุยกับพวกเรานะครับเพราะในช่วงปิดเทอมนี้เนี่ยนะครับมีน้องหลายคนมากๆนะครับที่เข้ามาคุยกับพี่หนึ่งทางช่องแชทใน Facebook บอกว่าพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งคะช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าหนูอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับอยากสอบเข้าคณะนู้นคณะนี้ตอนนี้หนูกำลังจะขึ้นม.4 ตอนนี้หนูกำลังจะขึ้นม.5 หนูควรต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับถามกันมาเยอะจริงๆนะตอนกลางคืนเนี่ยพี่หนึ่งต้องตอบทีละคนนะไม่ไหวนะครับเยอะจริงๆนะครับวันนี้ถึงขอทำนะครับขออนุญาตทำเป็นคลิปสรุปให้เลยละกันสำหรับน้องๆที่กำลังขึ้นม.4 ม.5 โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวลองมาฟังกันเอาละนะครับพี่หนึ่งขออนุญาตนะครับตั้งชื่อหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ว่า5ข้อควรรู้นะครับสำหรับน้องม.4 ม.5 ก่อนสอบ GAT/PAT นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับพี่หนึ่งบอกเลยว่าน้องต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับน้องหลายคนนะครับที่ แชทมาคุยกับพี่หนึ่งนะครับ คุยในช่องแชทใน Facebook นะครับบอกว่าหนูอยากเข้าคณะทันตแพทย์หนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อย่างนี้พี่หนึ่งถือว่าเป้าหมายไม่ชัดนะครับคำว่าชัดเจนเนี่ยน้องต้องระบุไปเลยอย่างเช่นพี่ครับผมอยากเข้าคณะวิศวะจุฬานะครับสาขาคอมพิวเตอร์หลักสูตรปกติ นะครับหรือใครจะเข้าภาคอินเตอร์อะไรก็ว่ากันไปเป้าหมายหนูต้องชัดขนาดนี้เลยหนูอยากเข้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาบริหารธุรกิจภาคภาษาอังกฤษอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือคำว่าตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน น้องครับอันนี้เนี่ยนะพี่บอกเลยว่าฝรั่งนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆนะครับหนทางของน้องข้างหน้ามันอีกไกลมาก น้องต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรอีกเยอะแยะนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่อยู่ข้างๆน้องนะครับบางครั้งไม่ใช่เพื่อนบางครั้งอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ด้วย นะครับบางคนมีไหมทะเลาะกับเพื่อนงอนกับพ่อแม่เป็นเรื่องปกติครับตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 หนทางมันยาวไกลมากแต่สิ่งเดียวที่มันจะอยู่ข้างๆตัวน้องนะครับเป็นเพื่อนตายของน้องเลยก็คือความฝันของน้องครับหรือเป้าหมายอันนี้แหละของน้องน้องต้องนอนกอดกับมันอยู่ทุกคืนทุกคืนเวลาน้องเหนื่อยนะครับเวลาน้องเครียดเวลาน้องท้อไอ้ตรงนี้แหละมันจะอยู่เป็นเพื่อนน้องเพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายใครไม่ชัดเจนนะครับโอกาสที่จะหลุดวงโคจรง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป้าหมายใครไม่ชัดเจนรีบไปค้นคว้าหาให้เจอถามพ่อถามแม่ถามรุ่นพี่นะครับสมัยพี่หนึ่งเนี่ย ทำขนาดนี้เลย คือนั่งรถเมล์ไปเลย ไปที่คณะนั้น ไปกินข้าวที่โรงอาหารคณะนั้น ไป feel เลย ไปใช้ชีวิตไปอ่านหนังสือไปนั่งใต้ต้นไม้ในคณะนั้น คือไปซึมซาบความรู้สึกให้มันเต็มปอด คือตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่หนึ่งฝากไว้ข้อแรกนะครับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ข้อ2นะครับ น้องต้องดูข้อกำหนดต่างๆนะครับ ให้ครบถ้วนว่าคณะที่เราอยากเข้าเขาใช้เงื่อนไขอะไรบ้างนะ มีโควต้าไหม สอบรับตรง ใช้ GAT กี่เปอร์เซ็นต์ PAT ใช้ PAT อะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขพวกนี้เอามาดูเอามาศึกษานะครับ บางคนเขาคุยกัน เอ๊ะคะแนนเต็ม 30,000 ต้อง 19,000 ถึงจะติดอะไรของเขาวะ อะไรคือ 30,000 อะไรคือ 19,000 และคะแนนดิบแปลงเป็นคะแนนพวกนี้แปลงยังไงนะครับ พวกนี้เนี่ย น้องต้องพยายามถามเพื่อนค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องเอาให้ชัด ไม่งั้นเวลาเราวางแผนที่นะครับ แผนที่ก็คือสิ่งที่จะให้ทำให้เราถึงเป้าหมายเนี่ยมันจะได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ข้อที่2ครับ ไปดูข้อกำหนดต่างๆให้ครบถ้วน ข้อ3นะครับ อันนี้เป็นแนวจิตวิทยานิดนึงนะครับ บอกเลยว่าน้องต้องกล้าประกาศความตั้งใจของตัวเองให้กับคนอื่นได้รับรู้ นะครับ อันนี้เป็นข้อด้อยของเด็กไทย นะครับ เด็กไทยส่วนใหญ่ขี้อาย นะ ต่อไปนี้เนี่ยเวลาน้องอาจจะไปกับคุณพ่อคุณแม่นะ ไปตลาดไปเจอป้าข้างบ้านเขาทัก เอ้ยอีหนูไม่เจอกันตั้งนาน โอ้โห โตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะเนี่ย นี่มออะไรแล้วลูก อ๋อขึ้นม.5 แล้วครับ ขึ้นม.5 แล้วค่ะ อ๋อเหรอ ปีหน้าก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนี่ แล้วเป็นยังไงบ้าง นะ คิดไว้หรือยังว่าอยากเข้าคณะอะไร บางคนก็โอ้ยังไม่คิดเลยอ้อมอ้อมแอมแอมนะม้วนหนีนะครับ ไม่ได้ น้องต้องอกผายไหล่ผึ่งเลยครับ และกล้าประกาศเลย อ๋อใช่ครับคุณป้าครับ ผมตั้งใจว่าจะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับ สาขาคอมพิวเตอร์หลักสูตรปกติ นะครับ หรือถ้ากลัวป้าเขาฟังแล้วมัน ป้าไม่เข้าใจก็เอาสั้นๆก็ได้ ผมตั้งใจจะเข้าวิศวะจุฬาครับ นะ บอกไปเลยนะครับ คือมันจะมีพวกหนังสือนะครับ น้องอาจจะไม่เคยได้อ่าน ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่อย่างพี่เนี่ยจะชอบอ่านมาก คือหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ นะครับ หนังสือเขาจะบอกเลยว่าการที่เราประกาศนะครับ ประกาศออกสู่สาธารณะ เกี่ยวกับความตั้งใจของเราเนี่ย ทุกครั้งที่น้องพูดออกไป มันจะเกิดความรับผิดชอบฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของน้อง นะครับลึกๆมันจะฝังยิ่งน้องพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆเจอเพื่อน เพื่อนแซวเฮ้ยเป็นไงวะตกลงเอาคณะอะไรวะอย่างมึงอ่ะ น้องพูดไปเลยเฮ้ยแน่นอน หมอจุฬาแน่นอนอย่างเงี้ยน้องต้องกล้าพูดครับพูดยิ่งบ่อยโอกาสจะประสบความสำเร็จยิ่งเยอะ แต่ไม่ได้พูดแบบโอ้อวดหรือเพ้อเจ้อนะหมายถึงเขาถามแล้วเราก็พูดออกไปนะครับความรับผิดชอบตรงนี้แหละมันจะถูกฝังอยู่ใน subconscious ของน้องนะครับมันจะกดดันน้องเวลาน้องเหนื่อยน้องอยากจะนอนน้องท้อเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันเป็นพลังงานบางอย่าง นะครับน้องอาจจะยังไม่รู้สึกในวันนี้น้องต้องลองทำก่อนแล้วมันจะช่วยให้น้องฮึดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับกล้านะครับกล้าประกาศความตั้งใจหรือเจตนารมณ์ของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้ ข้อที่4นะครับเลิกบ่นเลิกน้อยใจในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ นะครับน้องเรียนมาถึงจะขึ้นม.ปลายอยู่แล้ว บางคนม.5 ซะแล้วด้วยซ้ำมัวแต่มานั่งคิดเรื่องที่น้องแก้ไขอะไรไม่ได้ เช่นชาติตระกูลฐานะที่บ้าน นะโรงเรียนผมสอนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นโรงเรียนต่างจังหวัดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเสียเวลาครับน้องเลิกคิดไปได้แล้วเรื่องพวกนี้นะครับสมัยของน้องเนี่ยดีกว่าสมัยพี่เยอะมากสมัยของน้องๆนะครับมีความรู้ดีๆในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก นะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะขวนขวายกระตือรือร้นขนาดไหนนะครับน้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับจะจนจะรวยจะกรุงเทพจะต่างจังหวัดจะโรงเรียนดังโรงเรียนไม่ดังนะครับทุกคนมี24ชั่วโมงเท่ากัน นะครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าบริหารจัดการมันให้ดี นะครับลองดูนะครับพี่เชื่อว่าถ้าน้องตั้งใจจริงนะครับ 80% ของความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวน้องเอง นะครับ 20% อาจจะเป็นเขามีติวเตอร์ดีเขาอ่านหนังสือดีมีคนแนะนำดีอะไรก็แล้วแต่แต่พี่บอกเลยครับพวกนั้นนะแค่ 20% นะครับ 80% อยู่ที่ตัวเรา นะครับเพราะฉะนั้นเลิกซะนะเลิกบ่นเลิกน้อยใจกับเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้แล้วเสียเวลานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ พี่หนึ่งอยากให้น้องๆทุกคนทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับวันนี้นะครับวันที่น้องๆได้ดูคลิปนี้ก็คงอยู่ในช่วงปิดเทอม นะครับสำหรับน้องม.3 ที่กำลังขึ้นม.4 นะครับพี่หนึ่งอยากแนะนำให้หนูเรียนนะครับอย่างส่วนตัวของพี่หนึ่งก็คือวิชาคณิตศาสตร์เรียนเนื้อหาเทอม1นะครับให้ได้มากที่สุด นะครับไม่จำเป็นต้องเรียนทะลุถึงเทอม2ขอแค่เทอม1ก็พอนะครับอย่างตัว คณิตศาสตร์พื้นฐาน นะครับบางโรงเรียนอาจจะเรียนไม่เหมือนกันนะครับขอ3บทนะครับเซตจำนวนจริงการให้เหตุผลนะครับนี่พื้นฐานเก็บให้หมดเพิ่มเติมตรรกศาสตร์นะครับกับระบบจำนวนจริงอีก2บท นะครับเก็บให้หมดก่อนเปิดเทอมนะครับเชื่อพี่ถ้าน้องม.5 นะครับเลขพื้นฐานนะครับก็คือเรื่องเลขยกกำลัง ลำดับอนุกรมนะครับอันนี้เป็นลำดับอนุกรมจำกัดแล้วก็ความน่าจะเป็น ส่วนเลขเพิ่มเติมก็เป็นฟังก์ชัน exponential และ logarithm กับตรีโกณมิตินะครับตรีโกณมิตินี้บทยากเลยอันนี้คือเนื้อหาม.4 เทอม1กับม.5 เทอม1นะครับถ้าน้องคิดว่าน้องจะเอาจริงกับอนาคตตัวเอง นะครับอีกหน่อยอยากสอบเข้าคณะดีๆนะครับน้องต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเรียนเนื้อหาของเทอม1ให้ครบถ้วนก่อนเปิดเทอมนะครับอันนี้ฝากไว้ สุดท้ายแล้วนะครับพี่หนึ่งอยากจะฝากนะครับสำหรับน้องที่กำลังจะขึ้นม.4 นะครับหรือกำลังจะขึ้นม.5 ที่ในอนาคตหนูก็หนีไม่พ้นแน่นอนกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับถ้ายังใช้ระบบ GAT/PAT อยู่นะครับพี่หนึ่งอยากจะบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่คนเก่งแต่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยและความอดทนนะครับจำเอาไว้และขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ